หลุดด้วยว่ะ โอ้โหอาญาหลุดจริงๆด้วย กูไม่ไหวละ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 
เอ่อ มากลางอ่ะ
กูไม่ไหวละเฮ้ยเฟิร์สอาญาก่อนเฟิร์สอาญาอย่ากดอาญาก่อนกดอาญาก่อนกดอาญามาก่อนเออ ไอฟิวไปกลางมึงย้ายไปกลางเดี๋ยวนี้เลย <laughs> โอเค เฮ้ย
ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องแย่งไฮไลท์พี่ก๊อฟ
อะไร อะไรมึงจะแย่งไฮไลท์อะไรจากกู
ต้นไม้เหรอ
อะไรดีวะ ต้องมีอย่างแม่งเลยมา
หรือทีมมึงทำมาเล่นอาญาเดี๋ยวกูไป carry
ไม่เอาไม่เอา
มึงไม่อยากกินเลือดเหรอ
รหัสนี้ไม่มีอาญารหัสนี้มีแต่แวน
เอาเหรอ อ่า
อุ้
พี่โอ้โหทั้ง
ไม่มีรูนด้วย
ยดูมันหยิบมากันดี
ช่างหน้าเบิ่งช่างหน้าลองชิมยิ่งนะ
ลงเลย
มันเศร้าอ่ะรหัสนี้กูอยากเล่นอาญาแหละแต่กูไม่มีอาญา
อุ้ยฉี่ด้วยมาแก้บุลา
ขอชิมเลือดหน่อย ไหนจะแก้ได้จริงหรือเปล่า
โอ้
มันอาจจะเป็นแก๊งมูราธอนก็ได้นะแต่แค่อีกไอดีหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวมึงจะปล่อยผีเสื้อมึงจะปล่อยค้างคาวใส่กูทำไมเนี่ย
skill ลากตัวกูเกิดได้ป่ะ ไอ้เหี้ย
<laughs> มึงจะมาช่วยแต่ปล่อยค้างคาวใส่ลมไปนะ
ต่างไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเอาฝาแล้วนี่
โอ้ ร้ายกาจนี่หว่า
ไป
เฮ้ยสู้เลยสู้เลยสู้เลยถอยที่ตุ๊ดแล้ว เอ้ยสู้ให้มากกว่านี้เออ เลสกูต้องเป็นของกูเท่านั้นมึงจำเอาไว้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมมึงตามล่ามันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ย carry กูไปนู่นแล้ว
โอ้ยพี่ก็
ไอ้บนอย่างนั้นมันหนี
เกือบคินกันนะเนี่ย
กลางต่อเลย
เออ
ให้ชิวพี่
เฮ้ยชิวเหรอ
ไอ้หมดหมดหมด
น้องชิวพี่ก็ชิว
ซิลอยู่เลสซิลเลส
เฮ้ย
ซิลอยู่เลส
อยากเอาอยากเอาลอเรียวจังเลย
รอกูรอกูรอกู ลึกลึกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เอาฉี่ดีกว่าแม่ง
นะกูลึกเหรอ
เหมือนมันรู้งานว่ะ
เออเซนส์มันดีว่ะ
ไม่สิ
เจอซิลนะเจอซิลนะระวัง
อื้อหือโดนดิฉี่คุง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอะไร อะไร
ผมสี่
แต่ไม่เอ่อ
เฮ้ยบูกูเกิดพอดีวะ
เล่นอาญาแล้วใช้เป็นแบบ skill ติดตามการ การลากที่แม่ง
เฮ้ย
มัน bug เลย
เมื่อกี้พี่ทำเรื่องผิดพลาดกับพีคไปบอกว่าที่ตีคลิปตัวนั้นไป
ไปติดตาม
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
ขอ
เรื่อยๆเรื่อยๆชิว
นี่เสียงของ pro player
แรงให้น้องก็ได้
แม้ไม่มี creep เขาก็ยังเก่งได้เสมอ เฮ้ย เอามึงดีกว่าวะซิลปล่อยแม่งให้หนีกลับบ้านไปแหละดีแล้ว เฮ้ยอ้า
อะไรนะเจ
ๆพี่ผิดเอง
เฮ้ย เอานี่ไงได้แล้วได้แล้วได้แล้วนี่ได้แล้วนี่ได้แล้ว แชะ เฮ้ย กูโดนแล้ว
มันผลักไปแล้วพี่ไม่ต้องกลัว
ฮ่ารอด
ถือว่ายังรอด
เฮ้ยแย่งเลือดแม่งเลยดีไหมเนี่ย
อย่าให้คลิปมีคำหยาบมาแหละเดี๋ยวกูด่าให้
อย่านะ เอาจริงกูว่าคนเขาชอบมึงด่ากูนะ
โอ้ทำไมกลางทำไมกลางโล่งอย่างนั้น
เฮ้ย ไม่เป็นไร เอาคนก่อนนะเอาคนก่อน โอเค กลับไปกลางก็ได้
สูญเสียไปเท่าไหร่แล้วจากคำคำนี้
เฮ้ย ไม่มี โอเคมีแล้วก็ได้
ครับโอ้โห
<laughs> เอ้ย เอาหวัดดี <laughs> วีล่ามาแล้วนะจ๊ะ เฮ้ย โอ้หลบก่อน สอง ศูนย์ฮึบชื่อแชะแชะชื่ออ๋อ เอส คิว มีไหมอ้าวไม่มี โอเค ไปละ เฮ้ย พุ่งพุ่งไหมไม่พุ่งเหรอโอเค อ้าวมันพุ่งแล้ว โอ้ยไม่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  อ่ารัวยาหมดแล้วไม่กล้ากูกูคีปอต
ล่างโดนหนัก
โอเคม
อันตีห้าวิเอส
ีมี เอส คิว ไหมก่อน
ลับเบอร์เสียตีแล้วลับเบอร์ไม่มีตีลับเบอร์ไม่มีตีของ
มีมีมีเอ่อก่อก่อสามวิก่อสามวิ
อุ้ยพลาดว่ะกู เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้เฮ้ยฟิวสวยสัสมึงทำได้ยังไงวะน้า
เกิดจากความผิดพลาด
<laughs> ความผิดพลาดทำไมมึงได้คิวเหรอเนี่ย
ทำไมวะเมื่อกี้นะทำไมฟิลได้อะไรวะ
เออกูไม่รู้เหมือนกันมองว่าสิ่งที่ผิดพลาดแต่มันได้คิวมา หรือว่ามันตั้งใจยกคิวนั้นให้เราวะ
กูคิวกูมันไปโดนไอ้นี่หมดเลยอ่ะเราเลี้ยวหมดเลย
อุ้ย นี่คือความผิดพลาดหรือมึงดวงดีเนี่ย
ไม่อยู่ หายไปไหนวะเนี้ย
เฮ้ยได้ไงทำอะไรวีล่ากูฮะ ตกใจละสิท่า
เออฝากฝากกันหน่อยฝากกันหน่อยกูกูขอกลับก่อนกูขอกลับก่อนไม่เป็นไรกูตาม
ไม่มีปัญหาเพื่อนกลางน่าจะปลอดภัย
กูว่าเริ่มมีแล้ว
<laughs> เฮ้ยอาญาคุงไม่ ไม่ฉันมารับเธอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเธอเธอเธอจะวิ่งนำเราไปไกลแล้วนะเธออ๋อโอเค โอเคมึงจะไม่หันกลับมามองกูซะแล้ว
กูก็หาอยู่เหมือนกัน
ช่วยด้วยมูลาดช่วยเราที ขอบใจที่ช่วยเรา เฮ้ยเฮ้ยเอ้าอ้า อืม ดีนะข้างห้องเป็นบดากู อุ้ยตรงกลางมึงคิดว่าฉีจะได้มึงเปล่าวะฟิว ถ้าใช่กดหนึ่ง
เฮ้ยคุณกล้า
ถ้าไม่เช่ากดสอง
อันตีมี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 
กูอยู่คนนี้โลก
หุยหุย ถ้าถ้าได้จูบไปนะมึงเมื่อกี้โอ้โห
ที่จริงมึงรอจูบมันบินก่อนก็ได้นะแล้วค่อยไป
เออเมื่อกี้กะว่ามันจะจูบเลย เฮ้ยเอาลัมเบอร์มึงมาตรงนี้กูก็ แค่นี้แหละ กูใส่มึงแค่นี้แหละเฮ้ยฉีอะไรมึงเนี่ย
ฉีดลงได้นะฉีดลงได้
โอ้ยฟิวฟิวฟิว อะไรทำให้มึงเข้าไปโดนขนาดนั้น เฮ้ย
ไอ้มึงก็ยืนอยู่ข้างๆกูอ่ะ
<laughs> โอ้โห คือ ก็ใช่แหละกูยืนอยู่ข้างมึงแต่มันแบบสามตัวเข้ามาล้อมตัวมึงอย่างนั้นกูก็เอ้ย
ไอ้เมื่อกี้กูมันจะไปชุบมันไง
อุ้ยไม่ตายเอาตายอยู่นี่หว่าไอซีคิว ระเบิดมึงคิดว่ามึงเก่าแค่ไหนวะ ฮะฮะมีเพื่อนหรือเปล่ามีเพื่อนหรือเปล่าโอ้โอ้มีป้อมนี่ไง โอ้เพื่อนมาแล้ว เฮ้ยเอ้า เฮ้ยเดี๋ยวเด็กล่วงไอ้ <laughs> อ่ากูควรจะดีเฮ้ยเอาซิลดีกว่าอ๋อเฮ้ยกูพลาดกูพลาดกูพลาด อ่ากูหลอนกูหลอนเมื่อกี้กูหลอนไม่รู้แต่กูหลอนไปแล้ว <laughs> ไม่ได้กด skill หนึ่งไปอย่าลำใส่พื้นเนี่ย
หลอนเองก็กูไม่มีบูเลสอะไรไม่เห็นมีเลย
ไล่อ่ะกูจะไล่มึงสุดลาฟ้าเขียวอ่ะไม่มึงจะเป็นแทงก็ตาม <laughs> เฮ้ยไอ้อาญากูได้กี่ตัวแล้วเนี่ย <laughs> ค่อนข้างจะแม่น
ไม่ใช่เอ็กซ์คิวด้วยนะเมื่อกี้ ไม่มีอันติละแต่มี
อุ้ยห้าศูนย์กับสี่ศูนย์ว่ะ
ตโร่
เฮ้ยเฮ้ยมันหลบกูได้เฮ้ยมันโดนจูบโอเค
มากเลยนะเนี่ยรอเดียวอ่ะ
หายไปเอา
<laughs> อุ้ยโทษที
บอกไปหาคิวไว้ไอ้เหี้ยลิฟต์ไม่ได้อยู่ ใส่รีเรื่อยให้มัน
ฮายา
อันติมีอันติมี
เฮ้ยฮายาเตะไม่กลับมาวะเอ้ย คือกูไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยกูเห็นแค่ว่า
อายาได้ไป
ว่า เห็นแค่ว่ากูเฟี้ยวแค่ไหนโอ้โห แล้วกูก็รอดกลับมา
คิดแล้วไม่อยากขยับเนี่ยว่าเดี๋ยวโดนคิด
เฮ้ย โอ้เรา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 ไม่ตายว่ะ <laughs> ไม่ตายแต่ก็เจ็บปวดแล้วนะ เอาจริงอาจจะได้คิวเยอะกว่ากูกูก็ไม่ติดนะขอแค่ได้ฆ่ามันกูก็สะใจแล้ว เฮ้ยอ้าวโอ้โห พลาดแล้วลัมเบอร์ มีอะไรจะโผล่มาอีกเปล่านะ
อ่ มีอันติแล้วแค่มีอันติแล้วโอเคมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
<laughs> โทษทีฟิวลาก่อน หุยผลไม้ผลไม้อ้าว ผลไม้หอมหวาน
สร้างได้รอบหนึ่งนะฮิวให้สองรอบ
โอเคจัดไป
เที่ยวไม่เกิดเจอกูอุ้ย
<laughs>
กำหมัดแล้วหนึ่ง
เฮ้ยเอาซิวอะไรดีครับ เอ๊ะฉีว่ะ ไอ้
ตัวเดียวเอง
โอ้ อาชาบ้านมึงแตกแล้ว
จบเลยจบแล้ว เอ็นเก
เย่ เย่อ่า เอ้ยสามทางแล้วเว้ย เฮ้ยฮายาเตะมึงอู้เรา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 โอ้ไม่ตายว่ะ
เอ้าผมมากที่ผลักกูออกมา
อ่านี่ดีกว่า
อ่าไปหาพี่หน่อยไปรีเลือด
กูจ่ายงี้เล่นเลย
อ่าได้เวลาทรมานมาซะแล้วสินะ อ้า
อ่าพี่มาหาพี่ได้นะถ้าจะรีเลือด
อ้า เฮ้ยโอ้โหพวกมึงแม่งไวกว่ากูได้ยังไงเนี่ยโอ้โห
เป็นป่าที่ออได้จริงแพ้แครี่
เฮ้ยมันอาจจะมีวีล่าคอยช่วยตีก็ได้เมื่อกี้
ไม่น่า
พี่ก็มีดามพี่ก็มี damage พี่ก็มี
อ๋อนี่ฟิวว่าว่าตีคนเดียว
damage เวท
อ่า damage เวทจากอะไรอาญา
อ่าใช่
<laughs> หุย แวนของฉันฉันจะไม่ปล่อยให้แกตาย หวัดดี อะลงมามึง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 ลงมาฮ่า เฮ้ยอย่าอย่าได้อีกแล้วโอ้ เอ ซี คิว ไม่ได้ เอ ซี คิว ไม่โดนด้วยนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ได้จากอติไม่ใช่สกิลด้วย
ว้าว เฮ้ยฉีไป
จบกันดีกว่าพี่ทีม
อืม
โอเค เฮ้ย
ไม่มีนะ
โอรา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 อ๋ออายาเฮียขอบ skill อีกแล้ว อืม อยากดูว่าอยากกูได้กี่คิววะเนี่ยตานี้
เกลียด
น่าจะเจ็ด
เกลียดฟิวก็ไม่รู้ละ
น่าจะเจ็ด
ไอ้ฟิลนี่แม่งแบบมันเป็นตัวที่แบบโดนทิ้งเคยเขากระทืบอย่างเดียวเลยอะแม่งหนีออกไม่ได้อยู่คนเดียวอะ
damage บ้างไหมเนี่ย
อ่ะ
โดน damage บ้างไหมเนี่ย
ไม่ค่อยโดนนะโดน
ไม่ไม่ค่อยโดนหรือไม่โดนเลย
หุยเอ็ม วี พี เนี่ยวันหลังอย่าปล่อยให้อาอาญาหลุดมานะเข้าใจไหม
อ๋อ
โอ้โหอาญากูเจ็ดศูนย์สิบสามเนี่ย
เกมนี้ผม
อุ้ยนาคอนหกศูนย์สิบสอง
เกมนี้ผมน่าจะหล่อ
อุ้ยหล่อทุกคนน่ะโอ้ยมีฟิลมันสังเวยชีพอยู่คนเดียว อุ้ยแต่สกอร์มันสวยนะ หกหกสามเก้าอ่ะ